สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปกินข้าวกันนะครับทุกคน วันนี้วันหยุดเราไปกินข้าวแถวเยาวราชกันนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะไปกินข้าวที่ร้านไหน นะครับ แล้วเราจะไปจอดรถที่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงเยาวราชแล้ว นะครับ เรากำลังจะหาที่จอดรถกัน นะครับ ช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นเทศกาลกินเจด้วยครับ คนก็จะค่อนข้างคึกคักด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ รถก็จะเยอะเพราะว่าเรามาวันนี้มันเป็นช่วงวันหยุดด้วยนะครับ เป็นช่วงกินเจด้วย นะครับ ตรงนี้ก็จะคึกคักไปด้วยอาหารเจ แต่ตอนนี้เราก็วนๆหาที่จอดรถอยู่นะครับ เดี๋ยวดูนะว่าเราจะไปจอดที่ไหนได้ นี่เราก็จะเลี้ยวตรงแยกอะไรนะครับ ตรงนี้ แยกเสือป่า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจอดรถข้างหน้า เพื่อนๆนะครับ หรือใครที่มาแล้วหาที่จอดรถไม่ได้จะมีห้าง หนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราไปดูว่าห้างอะไรชื่อห้างอะไร นะครับ เราก็จะไปชอบจอดรถตรงนั้นแหละครับ เราก็อยู่ที่จอดรถแล้วเดินมาเราก็จะเจอ MRT เลย รถไฟฟ้าเลย นะครับ แล้วก็จะติดกับวัดมังกรด้วย ใช่ไหมแล้วขึ้นมาก็จะมาเจอของกินเลยตรงเยาวราชเลย เดี๋ยวไปดูห้างนะว่าเป็นห้างอะไร เพราะว่าอันนี้ที่มานี่รถเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยนะครับวันนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟสตาร์บัคนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อกาแฟกัน นะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นวัดมังกร นะครับ นี่ก็จะเป็นวัดมังกรนะครับ ตอนนี้ข้างในน่าจะมีปิด บูรณะอะไรสักอย่างนี่แหละครับเห็น นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปจอดรถกันตรงข้างหน้านู่น ครับตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้า MRT นะครับขึ้นมาก็จะเจอเลยตรงนี้รถไฟฟ้า MRT สวยนะครับสถานีนี้เขาบอกว่าสวยข้างในนะครับ ก็จะมีแบบ ลายแบบจีนมีมังกรมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครว่างก็ลองนั่งดูนะครับมาลงสถานีนี้ได้ เห็นส่วนใหญ่คนมาก็จะถ่ายรูปกัน เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าจอดข้างในนะครับตรงห้าง ข้างหน้าตรงนี้เลย นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เดินมา นี่แหละครับตรงนี้แหละครับ ส่วนใหญ่มาเราก็จะจอดรถกันตรงนี้ ชื่อว่าแอมไชน่าทาวน์ข้างบนเลย นี่ตรงนี้ นะครับเพราะตรงนี้จอดรถได้นี่นะครับ
จอดง่าย
แอมไชน่าทาวน์นะครับเข้าข้างหน้าได้เลย
จอดง่ายสะดวกสะอาดสว่าง
นี่นะครับก็เสียค่าจอดรถด้วยก็ไม่แพงนะครับ แต่ปลอดภัยนะครับ
ปกติเราซื้อของ
สำหรับใครที่จะมาก็จอดตรงนี้ก็ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เขามีมาตรการนะครับ
กรุณากดปุ่มเพื่อรับบัตร กรุณารับบัตรค่ะ
มันก็จะเป็นบัตร
ขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงมาจอดที่นี่ครับเพราะอะไร
สะดวกจอดง่าย สว่าง ปลอดภัย
สว่างนะครับเข้ามามืดหมดเลย
ที่ขึ้นลงง่าย
ไม่ได้วันเวย์ใช่ไหม
วันเวแต่ที่ขึ้นลงง่ายส่วนใหญ่ที่อื่นจะแบบ
นี่นะครับรถ ที่อื่นจะ
ขึ้นลงยากอ่ะ
ยากใช่ไหมฮะ
มันเล็กแคบ
นะครับเราก็จะมี คนดูแลให้ตลอดเลยนะครับ ยอมเสียเงินนิดหน่อยนะเพื่อนๆแต่เราสบายใจนะครับ เราไม่ต้องกังวลเลย นะครับ
แต่ยังไงเราก็ต้องซื้อกาแฟกินอยู่แล้วเรา
เราก็ได้
ก็จอดฟร
จอดฟรีใช่ไหมครับเพราะถ้าเกิดเราเอาบัตรจอดรถที่นี่เรามาซื้อกาแฟตรงนี้จอดฟรีครับ
ี อืม
เราก็จอดรถกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปเดินที่เยาวราชกันนะครับที่จอดรถสะอาดสว่างปลอดภัยดูนะครับไม่ต้องกังวลอะไรครับ สถานีก็เป็นบริเวณในห้างนะครับ I am China ทุกคนตอนนี้เรา ก็ออกมาจากตัวห้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินหาอะไรกินกันตรงเยาวราชข้างหน้านี่แหละครับเป็นเยาวราชแล้ว เราไปดูกันว่าจะมีอะไรน่าทานบ้างนะครับ ตรงนี้ มาเลยครับเด็กเด็กจะกินอะไรนะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลยใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะผ่านวัดมังกรด้วยผ่านรถไฟฟ้า นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ถ้าใครมารถไฟฟ้าก็สะดวกนะครับ ก็จะมาขึ้นสถานีนี่เลย จะเป็นสถานีวัดมังกรเลยนะครับ นี่ก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ ใครจะมารถไฟฟ้าก็สะดวก ก็ถึงเลยนะครับ ถึงเยาวราชเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปเยาวราชฝั่งโน้น คนตอนนี้เราก็ จะมาหาของกินกัน นะครับ แถวนี้ก็จะมีของกินเยอะ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ จะมีหลายร้านให้เลือกนะครับ แต่ละร้านคนเยอะทั้งนั้นเลย โอ้ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวยักษ์ คนเยอะเหมือนกันนะครับ นะครับแต่ร้านที่เราจะไปกินวันนี้ก็คือร้านประจำของเรานะครับ ก็คือร้านฮั่วเซ่งฮง นะครับ ร้านอยู่ตรงนี้เอง นี่เลยครับ เจริญกรุง 14 นะครับ มาแล้วทุกคน อันนี้เราสั่งเลยนะ ข้าวปูผัดผงกะหรี่ก่อนนี่เบลเลอร์เลย <laughs> เยอะมาก นี่ครับ โหร้อนๆเลย หนักด้วยมือสั่นเลย นะครับแล้วก็มี ขนมจีบมาด้วย นี่ครับนี่ขนมจีบ จีบกุ้งเลย เยอะมาก นี่จีบเลยนะ อันนี้จีบปูครับนี่ น่าทานมาก ร้อน เรามีสั่งก๋วยเตี๋ยวสั่งบะหมี่ไปอีกใช่ไหมครับ เราจะชิมบะหมี่กัน นี่ครับขนมจีบ ใหญ่มากทุกคน อันนี้เป็นจีบกุ้งนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อน ให้ดูข้างในนะครับ เนื้อกุ้งเยอะมากครับ กล้องนี้มันไม่ได้โฟกัสครับมันเห็นแล้วมันไม่ได้เบลอ อร่อยอร่อยนะครับ หนังมังครับเป็นไงบ้าง อร่อยไหมชิมหน่อยนะ อร่อยไหมครับนี่ บอกทุกคนอร่อยไหม
อร่อย
ทุกคนบะหมี่มาแล้วครับนี่ ชามใหญ่มากบะหมี่ อันนี้จะเป็นบะหมี่ กุ้งปูนะครับอันนี้จะเป็นบะหมี่หมูแดงใช่ไหมครับที่เด็กกินฝั่งนี้เป็นบะหมี่แห้งใช่ไหม
หมี่แห้งเป็ดย่าง
แห้งเป็ดย่าง คนนี้กินเยอะนะครับ2 จาน 3 จาน โอ้โห ระวังร้อนนะครับลูก นี่ครับ น้ำซุปที่นี่ไม่ต้องปรุงเลยนะครับ อร่อยมากแต่ถ้าคนที่ชอบเผ็ดหน่อยก็ปรุงได้ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่ชอบไม่กินเผ็ดแบบผมเนี่ยผมสำหรับผมผมว่าโอเคแล้วล่ะ น้ำซุปอร่อยแล้วนะครับ เส้นหมี่ที่นี่ค่อนข้างนุ่มเหนียวนุ่ม พี่บังใช้ซ่อมก็ได้ลูก ไหนถ้าเกิดนักเก่งใช้นี่ง่ายเลย
ไม่ชอบกินตะเกียบ
อร่อยครับ ขอตัวทานก่อนนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะ
กุ้งทอดวาซาบิก้าเป็นเผือกทอด
ทุกคนอันนี้เป็นเมนูกุ้งทอดวาซาบิครับผมนี่ ข้างล่างตรงนี้เป็นเผือกทอดนะฮะ อันนี้เป็นกุ้งข้างบนเป็นครีมใช่ไหม
เป็นครีมวาซาบิ
ครีมสลัดใช่ไหมครับออร์แกนิกนี่ มีผักด้วยอันนี้มีแปะก๊วย นะครับโอ้น่าทาน เดี๋ยวลองชิมให้ดูก่อนนะครับ โอ้ กลิ่นวาซาบิเลยครับทุกคนนี่มันสลัดวาซาบิ กลิ่นจี๊ดมากเลยครับ อร่อยอร่อย อันนี้ปังคุงจะกินกุ้งกับวาซาบินะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างกัดเลยครับ อันนั้นมันหางกุ้งครับกัดที่เนื้อกุ้งเลยครับ กัดที่เนื้อกุ้งครับ นะ นะครับ
ไม่ค่อย
รสชาติ
ไม่ค่อยเผ็ด
ไม่ค่อยเปรี้ยววาซาบินะครับ
ไม่ค่อย ไม่จี๊ด
ไม่จี๊ดก็เป็นยังไงอีกรสชาติ
แค่ขึ้นจมูกนิดหน่อยอะ
นิดหน่อยโอเค ครับทางนี้ครับ ทุกคนตอนนี้เรา ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเดินเสือป่ากันต่อ เดี๋ยวเราจะไปเดินตรงห้างเสือป่าต่อนะครับ ว่าเสือป่ามีอะไรเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ เสือป่าแล้วนะครับ ที่นี่จะเป็นแหล่งรวมอุปกรณ์ไอที โทรศัพท์มือถือนะครับพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็จะอยู่จากที่นี่หมดเลย เราไปดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง
คนที่สองมาแล้วไม่กางเกง
ในนี้นะครับ ขายเป็นทั้งราคาส่ง ทั้งปลีกนะครับ ซึ่งขายถูกเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เราอยู่บริเวณชั้น2นะครับชั้น2ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขาย พวกเคสโทรศัพท์เคส iPad เยอะเลยครับตรงนี้ นี่ครับทุกคนนะตอนนี้ก็จะขายฟิล์มกันรอย ฟิล์มเคสโทรศัพท์เนี่ยครับ ทุกคนตอนนี้เราออกจากเสือป่ากันมาแล้วนะครับเข้ามาในเยาวราชแล้วนะครับเรามาดูกันว่าในนี้เขามีของอะไรขายบ้าง เยอะแยะเลยครับในเยาวราชใช่ไหมครับปองกูล ขายเยอะไหม
เยอะมากเลย
หลบรถหน่อยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเจนะครับที่เรามา ก็จะมีของกินเจเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เครื่องกินเจของเยอะเหมือนกัน อ๋อ ก็หลังจากเรากินแล้วนะครับ เราไปเดินเสือป่าแล้วเดินเยาวราช ตอนนี้ที่เราทานไปก็ย่อยหมดแล้วนะครับ ทุกคน ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเราต้องไปแวะทานอะไรกันก่อนนะ เพราะว่า ไม่ไหวแล้วเดินเมื่อยมากครับ ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาตากแอร์กันก่อนนะครับ เรามาตากแอร์กันที่โลตัสโกเฟสเดี๋ยวไปดูข้างในกัน มีเบเกอรี่มีขนมนะครับ ตรงนี้ก็มีอาหารด้วยนะครับ เป็นอาหารถุงนะครับ
กินน้ำไหม กินน้ำไหม
เป็นไงครับ หายร้อนหรือยัง
หายแล้ว
เดี๋ยวร้อนแล้วเราก็จะเดินต่อ
กินไอติมนะ
โคฟีโคฟีฟิล
ซื้อน้ำโค้ก refill เดี๋ยวเรา
แล้วก็ กินไอติมแก้ร้อนกันเลย
ได้ เอาไปนั่งรอเลยครับ เดี๋ยวเราขอพักทานอะไรก่อนนะครับ ทางนี้ครับมา ทุกคนเรามาจากเสือป่าใช่ไหมครับ ได้อะไรมาบ้างมาดูนี่ อันดับแรกเราได้นี้มา อะโวคาโด นะครับเขาขายถูกมากเลย ก็เลยซื้อมาแล้วก็ หูฟังนี่ ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้เป็นแจ็คเสียบรถ เดี๋ยวเรามาลองกัน เดี๋ยวเราจะมา test หูฟังดูก่อน ว่าใช้ได้หรือเปล่า เด็กกินน้ำเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะหูฟังดูก่อนนะครับ อันนี้ เด็กน้อยใช้เรียนออนไลน์ครับ ก็เอามาดูก่อน โอ้โห เป็นหูฟังสำหรับเล่นเกมเลยเนี่ย ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่รถเราแล้วครับ เราจะเอารถ
ไปละลาย ยังลาม
แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟกัน นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าที่ห้างตรงนั้นเขามีอะไรกินแล้วเราไปแวะกินกาแฟกันนะครับ บอกสิ บางคงกินอะไรครับอันนี้เป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ช็อกโกแลตพุดดิ้ง
เป็นช็อกโกแลตพุดดิ้งตัวนี้ นี่เดี๋ยวทานให้ดูสิ เป็นไงบ้าง แกะได้ไหมครับ โอ้โหนี่ข้างในก็จะมีอีกชั้นหนึ่ง ใช่ไหมครับเนี่ย ช้อนครับ โอ้โหดูข้างในดิ เป็นไงบ้าง โอ้โห โอ้โห ชิมเลยครับแล้วบอกทุกคนเป็นไงบ้าง
เป็นไง
มันก็อร่อยแต่ขมไปหน่อย
อร่อย ช็อกโกแลตขมอยู่แล้วครับมันต้องกินพุดดิ้งนมสดใช่ไหมครับ
อ๋อเหรอน้องชอบกินพุดดิ้ง ธรรมดาเหรอ
ธรรมดา
อ๋อเหรอ
โอเคกินเลยครับ ทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งพักดื่มกาแฟ นะครับใน Starbucks นะครับตรง I am Chinatown นะครับที่เราจอดรถนะครับเพื่อที่เราจะเอา ตั๋วมาลดนะครับพื้นที่เพื่อจอดรถฟรีนะครับตรงนี้ถ้าเราซื้อของในนี้เราก็จอดรถฟรีด้วย นะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย